สวัสดีครับผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับวันนี้ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมออกมาแต่เช้าเลยนะครับ ก็ไม่ถึงขั้นเช้ามืดนะครับก็เช้าปกตินะครับ เจ็ดโมงกว่าๆวันนี้ก็จะเดินทางไปที่บางโฉลงในนะครับผม เป็นงานไปทำการแสดงตลกนะครับผมเป็นงานเออ เป็นงานอะไรยังไม่ทราบเลยทราบแต่งาน รู้ว่ามีงานนะครับบางโฉลงในอยู่ที่ แถวแถว เขาเรียกอะไรบางพลีอ๋อสมุทรปราการอะไรประมาณนี้แหละครับผม เดินทางออกจาก อ้อมน้อยนะครับผม อ้อมน้อย สมุทรสาสมุทรสาคร นะครับเดี๋ยวจะไปรับทีมงานรับเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ สามร้อยกว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับดูบ้างไม่ดูบ้างก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่ อยากทำคลิปทำอะไรไปเรื่อยนะครับก็มีคนเข้ามาติดตาม มากน้อยก็ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้มีคลิป ดีเดทอะไรนักหนานะครับก็เป็นคลิปธรรมดาธรรมดาเรานี้แหละครับผม แต่จะมีไปเล่นตลกไปงานนู่นถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับอ่ะ เดี๋ยว ไป เดี๋ยวผมจะไปรับทีมงานนะครับรับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน นะครับว่าจะมีใครบ้างวันนี้นะครับก็เป็นแก๊งเดิมนะครับแก๊งช้างซังนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน มารับ เพื่อนนะครับสมาชิก ทีมงานนะครับอีกหนึ่งคนนะครับคุณไก่ ก็เดี๋ยวเราจะไปบางโฉลงในกันนะครับ อยู่แถวอะไรวะบางพลีอ่ะ
บางที
เออบางพลีสมุทรปราการนะครับ
รับสมาชิกอีกหนึ่ง
รับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ไปรวมตัวกันที่นู่นนะครับ นี่ผมก็ มารับคุณไก่อยู่ที่
เพชรเกษม
เพชรเกษม
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่แปด
ไปได้หมด
นะครับไปได้หมดนะแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเส้นพระรามสามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เป็นไงบ้างคุณไก่
นะครับ
วันนี้งานเช้าใช่ไหม
งานเช้า
งานเช้า
ง่วงนอนครับ
ง่วงนอนเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนดึกหน่อยนะ
เมื่อคืนดึกหน่อย
จัด จัดไปสองกระป๋องนะฮะ
เล่นไพ่
<laughs> <laughs> มีเล่นไพ่ อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูสะพานสูงๆให้ เอฟ ซี ทางฝั่ง เอ่อ สปป.ลาวนะครับมี เอฟ ซี อยู่ นี่คือกรุงเทพมหานครใช่ไหม
ใช่
นี่คือสะพานพระรามสามนะครับ ก็จะเป็นโอ้โหตึกราบ้านช่องนะครับ ใครอย่าไปนับตึกนะครับ เข้ามากรุงเทพเสีย ตังค์นะครับเขาคิดชั้นละ สิบ สิบบาทเลยนะครับ ใช่ไหม
เพราะมันเยอะไปหมด
ใครนับอ่ะเสียชั้นละสิบบาท
ไม่นับเด็ก
โอ้นี่คือกรุงเทพนะครับเขาเรียกเมืองหลวงใช่ไหม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจออีกคนนึง คุณเตี้ย
เตี้ยแล้วฮากว่านี้
ครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกัน โอเค มาถึงที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
รถเราหรือรถใคร
ถนนเทพารักษ์นะครับมารับเพื่อนอีกคนนะครับแต่ว่ามันยังไม่มาเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ
เอารถเราด้วย
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ครับผม
รบกวนจอดข้างนอกได้
อ๋อ เอาเอาจอดข้างนอกนะ ได้ได้ได้โอเค ไก่เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยว ทางปั๊มเขา ปิดกั้นอะไรประมาณนี้แหละ
ดูเพื่อนก่อนเผื่อใครใครไปไม่ได้เผื่อได้ยกเลิก
ก็ เดี๋ยวรอดูถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เป็นไงบ้างไก่ เตี้ยมาแล้วใช่ไหม
นี่เรา มาแล้วหัวหน้าคณะ
มาแล้ว หัวหน้าคณะ
หัวหน้าคณะมา
คณะอะไรเนี่ย
คณะหมูกรอบ
คณะคณะหมูกรอบ <coughs> มาแล้วนะครับ นี่คุณเตี้ย มาถึง
ช้างล่ะ
มาถึงเขาก็สวัสดีเลยนะครับ
ฮะ
ช้างก็อยู่รถช้างดิเลยจะมาอยู่รถบอยได้ไงอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
ไม่น่าถาม ช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่ไหน
ช้างก็อยู่เขาใหญ่
เออ
ไอ้ไอ้สุสุรินทร์เนี่ย
อ้าว
ได้หมดเลย
ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ย ปรับห้าร้อยเลย
อะไร
ใส่เสื้อผิดไปดิวันนี้วันพระ วันนี้ฟรีสไตล์
นี่
โอเคเขาบอกโอเคโอเคนี้จ่ายห้าร้อยใช่ไหม
ดีไหม
เตี้ยมาแล้ว
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ทำไมลิเวอร์พูลถึงแพ้
เพราะว่ามันโลภมากไง
ไม่ใช่ จริงๆไม่เข้า พับสนามบุกขนาดนั้นเลยยิงไม่เข้า
เดี๋ยว เฮ้ย รับรับไอ้เตี้ยเสร็จแล้วต่อไปไปรับใครครับ
ลุงเน้ง
ลุงแนนกาแฟ
ลุงเน้นนะครับ แต่ว่าเวลามันยังไม่ได้เพราะว่าเราเรานึกว่ารถจะติดเราก็เลยมาเผื่อแล้วปั๊มน้ำมันเขาก็ไม่ให้จอดด้วย
เรือทำไม เขานัดสิบโมง
ก็ใช่ไงก็เรา เราออกมาเก้าโมงกะว่าเออเผื่อรถติดไง ชั่วโมงหนึ่ง เออ
เมียเขาบ่นเลยเขากำลังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็จูจีกันอยู่เนี่ยเขาวิ่งรีบออกมาเลย
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยว ไปไปไปรับที่วัดบางโฉลงในนะครับ
จะไม่ว่าอาจารย์ต้องให้หมด
กำลังเดินพี่ด้องนะครับ
เออให้หมดก็ดูจังหวะถ้ามัน
ทีมงานนะครับก็
ได้ก็ปล่อยถ้าไม่ได้ก็ก็ปลดล็อกไฮโลปลดล็อก
เตรียมพร้อมนะครับก็ในรอบ พี่ด้องนี้น่าจะสองปีนะครับกว่าๆด้วยนะ
กว่ากว่า
ก็
กร
กว่า
มีช้าง
น่ะ
แล้วเลิกเล่นแล้ว
สั่งนะ
กรน่ะจะอย่างนี้กรน่ะสมมติว่าถ้านั่นน่ะ
นี่ก็มากันครบทีมนะครับ
ท่องกูท่องตัวละครน่ะกรน่ะของพระเอกเมื่อวานนี้กูซ้อมมาเยอะ
วัดบางโฉลงใน
ตัวละครเลย
วัดนี้สวยนะ
แข่งกันเลย
ผมว่าสวยอยู่
เยอะๆจำได้ทิศปีจากหมามาอะไรเอาหมดเลย แล้วค่อยมาตกคนรักจากลาอะไรอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยนี่เพลงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พร้อมนะพร้อม
ถ้าหลวมเข้าไปไว้นะ
พร้อมนะครับ
เนี่ยเนี่ยเสื้อตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นเสื้อทีม
สวยป่ะพี่ยังพี่ยังจะแซวอยู่ใน
ไอสารพูดไม่ใช่สารบอยเชี่ยมึงไม่เอานี่เป็นเสื้อทีมเออลองดูก่อนลองซื้อมาสองตัว
สวยสวย กูว่าเอ๊ะวันนี้กูใส่ลายๆแบบนี้มาเห็นนะช้าง ไอ้โพสเฟสเฮ้ยอะไรวะเสื้อมันสวย
เนี่ย ตอนแรกจะอยากได้เสื้อเหมือนเสื้อซ้อมแมนยูสีแดงอ่ะเสื้อซ้อมมันอ่ะสวยไง
แต่ไอ้นั้นมันชอบเรอัลมาดริดมันไม่ได้ชอบแมนยู
เออ อันนี้อันนี้เสื้อทีมเสื้อลายนะ
เออ
กูเสื้อนวช
รถมารถมา
เสื้อนวชนะสีแดงล้วนๆฮะ
เออไม่ได้ไม่ได้
ลาก
โอ้ย แจ๋วเลยโอเคครับผมเดี๋ยว เตี้ยจะกินไอติมเหรอ เตี้ยกินไอติม
เย็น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 ต้องกินเย็นตาโฟ
ไอ้เอาเอาสักอันเนี่ยดิพี่ อันนี้อะไรนะทุเรียนเหรอ อ่าโอเค เท่าไหร่ โหยี่สิบบาทเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ แพงอ่ะ เอาตรงนั้นอ๋อยี่สิบบาท
มันช่วยมีเปล่าวะ
มีครับ
ฮะ เออลูกมันนอนหลับ
ช็อกโกแลต เนช็อกโกแลตอ่ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
ยี่สิบ
อ่ะนี่ครับ นี่ ยี่สิบบาทโอเค
ใช้ห้าบาทเอง
ได้น้ำ เฮ้ย แกะยาก
กินข้าวอะไรเดี๋ยวให้กินข้าว
โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดี